ทำไมต้องเป็นแมลงผู้ต้องย้อนไปเมื่อปี2560ขณะนั้นเนี่ยคือกำลังมาตั้งสวนป่ามันพยายนใหม่ๆที่นี่ของเราจะมีชื่อเสียงในเรื่องของสีห้าตาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็เมื่อปี2560เนี่ยที่รู้จักกันกับช่างที่แกะที่อยู่พม่าเนี่ยได้แกะมาแล้วก็เอามาฝากเข้าที่มาพิเศษ ประมาณ600ตัวที่เป็นไม้แกะเป็นโลหะลอเนี่ย5,108ตัวมีเนื้อเงิน108ตัวแล้วก็เนื้อโลหะอีก5,000ตัวตอนนั้นจําได้เลยว่าเอาไปฝากคุณกิตวันเป็นคนเอาน้ำพรุมงคลของทางวัดเนี่ยไปบอกคุณให้กับญาติยโยมเพื่อที่จะเอาปัจจัยมาสร้างที่นี่ประจวบโอกาสเหมาะว่าคุณกิตวันเนี่ยได้เอาไปนําเสนอให้คุณโยมรัตนาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็กเลยเป็นจุดเริ่มต้นของแมลงผู้ทำของสวนป่ามัณฑิเลย์ ลาลาก็เอาไปช่วยในการประชาสัมพันธ์บุญแล้วเราก็ได้ปัจจัยมาสร้างอย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ในขณะนี้แค่แต่เดิมเมื่อก่อนมีแค่กระต๊อบหลังเดียวไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าใช้ไม่มีน้ําประปาใช้ไม่มีอะไรสักอย่างนับมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือเป็นรุ่นที่5้แล้วได้ปัจจัยมาเยอะมากเลยในการสร้างอย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็นได้ชมก่อนหน้านี้แล้วตัวหลักแล้วเนี่ย พุทธคุณของแมลงผู้ชือว่าป้องกันคุณใสป้องกันการทำร้ายต่อเด็กเดินทางไกลเป็นที่รักใร้ของผู้หลักผู้ใหญ่ปกครองคนได้ฉะนั้นเนี่ยตามความเชื่อของชาวพม่าเลยที่ตกทอดมาจากมามาถึงร้านนาไทยตอนบนของเราเนี่ยเขาก็เลยเชื่อว่าแมลงผู้เนี่ยเป็นสื่อเป็นสัญลักษณ์ของวัตถุมงคลที่ครอบจักรวาลจริงๆสีหูแหตานี่อันนี้ต้องเป็นของร้านนาเราเลยอาตมาจะใช้พิมพ์นี้เนี่ย ถ้าตามที่ดูเลยคือจะเป็นพิมพ์ยืนสองเทา้าเพราะว่าถ้าสีหูห้าตาเนี่ยในเมือเงือนี่จะมีอยู่สองที่พระธาตุดอยเขาควายแก้วจังหวัดเชียงรายเนี่ยคือจะเดินสีเท้าจะมีลักษณะหน้าเหมือนราชสีเหมือนเมวแต่ถ้าว่าเป็นเดินยืนสองเท้าเนี่ยคือจะเป็นของหลวงปู่ครูบาชัยวงสายแห่งวัดพุทธบาทห้วยต้มซึ่งทุกครั้งท่าสวนป่าม่อนพยินจัดเนี่ยลูกศิษย์เอกทั้งสองของท่านก็คือหลวงปู่ครูบาบุญยังและครูบาแก้วแห่งวัดพระธาตุดอยทีมูจะเดินทางมาเสกให้ทุกครั้งสีหูห้าตาเนี่ยส่วน มากจะเป็นที่รู้จักกันแ่หลายในนามลูกศิษยต่างชาติเพราะมันไปตรงกับเทพเจ้าแห่งความโชคดีของเขาพอดอีเราจึงมีชื่อเสียงในด้านการสร้างสีหูห้าตาม,มาก่อนพิธีวันนี้มีความพิเศษยังไง ออตอนนั้นได้ไปกราบนําเรียนถวายหลว,หวงพ่อ,อ,อก็ได้ปรึกษากันว่าเ,เนื่องจากปีนี้สถานการณ์โควิด -19 มีทีท่าว่าจะจะจะ,จะดีขึ้นละตอนต้นปีแล้วก็เขาเรียกว่ามันกลับมาอีกก็เลยคิดกันว่าเอองั้นเราก็สร้างโมคลเนี่ยขึ้นมาให้ไว้เป็นเป็นกำลังใจให้ต่อสู้กับโรคภัยใข้เจ็บจึงได้สมยานามขนานนามว่า โชคดีเศรษฐีใหม่ขอให้ทุกท่านเนี่ยที่ได้รับวัตถุมงคลเหล่านี้ไปจงเป็นผู้ที่เหมือนว่ามีชีวิตใหม่ที่ดียิ่งๆิ่งขึ้นไปขอให้ผ่านพ้นอุปรสรรคทั้งโลกระบาดทั้งเศรษฐกิจอะไรเนี่ยขอให้อยู่ด้วยความสุขอยู่ด้วยความมีสติเราก็จะสามารถดำรงตนอยู่ต่อไปได้อย่างสุขใจที่สุดขอจเจริญพรนะ